มาเลยครับ มาดูกัน เอาเบิ่งครับ แม่ออกเพิ่นตัดตองครับ สิเว้าเรื่องบุญบุญสู่ฟังนะครับเนาะ แม่ออกเฮาได้เฮ็ดบุญครับ เพิ่นตัดตองเต็มนึงครับเพิ่นตัดตองครับ เตรียมงานบุญผ้าป่าวันที่สิบแปดว่าซั่นครับเพิ่นว่า นี่ครับ ตัดตองตัดหยังเลยเด้อครับ เตรียมวัดครับเพิ่นว่า เตรียมวัดทำบุญวันที่สิบแปดเนาะ เออ ทำบุญผ้าป่าใหญ่ครับ คันญาติโยมผู้ใดครับอยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานวัดดงนาเพลิน หรือว่าวัดธาตุแก้วเนรมิตครับ มีสองชื่อเนาะ ก็มาได้เด้อครับเด้อ มาร่วมกันอนุโมทนาบุญนำกันครับ หลังจากตั้งเฮาหลังจากเขาตั้งวัดเสร็จนะครับ อ่ะตั้งวัดเสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งวัดเสร็จเรียบร้อย ก็สิได้หาสร้างนี่ครับบ่แม่นอยู่ซื่อๆครับ พระสงฆ์เฮานี่ครับ พระผู้ใหญ่เพิ่นคณะใหญ่เพิ่นมาแต่งตั้งวัดให้แล้วครับ เออบาทนี้ครับ บาทนี้ก็สิได้หาปัจจัยสร้างเว้าง่ายๆครับ บาทสิได้หาปัจจัยมาสร้างวัดวาอารามเฮาครับ อืมเฮ็ดผ้าป่าครับบัดนี้ นี่ครับ ญาติโยมเฮาผู้อยากมีใจใสศรัทธาครับอยากมาร่วมงานก็มาได้นะครับเด้อนี่นะครับ มีผ้าป่าครับผม มีผ้าป่าใหญ่ครับนี่อยู่นี่ครับผม อ่ากำลังตากตองครับ ตากตองตากนั่นเฮ็ดข้าวต้มขนมต้อนรับแขกไปไทยมาครับ อ่าบอกกันง่ายๆว่าวันที่สิบแปดทับสิบทับหกแปดครับ เป็นวันรวมครับ สิบแปดทับสิบทับหกแปดเป็นวันรวม สิบแปดทับสิบทับหกแปดเป็นวันรวมครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ผมฝันเห็นพระมาวัดหลายหลายครับอืมฝันเห็นพระมาวัดหลายอีหลีเมื่อคืนนี่ครับอืมเอานี่นะครับ บ้านเลขที่วัดสองหกสองหมู่หกนะครับเด้ออืมนี่ครับเอาจังไดก็เบื้องลาวพัฒนามือแรกก่อนครับจังคุยกันครับอ่ะนี่ครับลาวพัฒนาเย็นนี้ครับ ผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับโหลดท่านมาน้อยพ่ออีแม่เอ้ยอ่านี่ครับลาวพัฒนาเฮ้าเย็นนี้ครับอ่าคืนผมก็ฝันว่าพระมาวัดหลายหลายครับเอาอ่าจะเป็นจังบุญบ่ครับคิดว่าในใจครับผมนี่เป็นจังบุญบ่ครับมื้อนี้ครับลาวพัฒนาเด้อครับลาวพัฒนาครับเออชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับกับลาวพัฒนาครับผมอ่าจ้องกันครับจ้องกันแน่ครับ เอาให้ได้ครับ ผมมื้อนี้อืมครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมอ่าเตรียมงานครับไม่ออกมันก็ตัดตองที่ห่อข้าวตอกข้าวต้มแล้วครับอ่านี่ครับมา เป็นลาวพัฒนาเย็นนี้ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับแต่ว่าเรื่องบุญบุญนี่ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้เด้อครับเฮ็ดบุญ สร้างน้ำก่อศาลาเฮาครับอยู่วัดอยู่ว่าอารามเฮาครับผม เออบุญนี่ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ผู้ใดบ่เฮ็ดผู้นั้นก็บ่ได้ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับผม อ่าผู้โชคผู้หมานครับงวดนึงหันครับมีดคือมีดอยู่เนาะครับเนาะ แปดเจ็ดแปดเก้าครับงวดนึงหันครับเนาะรัฐอ่า แนวทางของ รัฐบาลไทยเฮานะครับ งวดนึงหันคือเขาเต็มเด้ครับแล้วเฮาคือมิดนะครับ นี่นะครับช่องใดก็สร้างครับ คันเอาไปได้แล้วบ่ซอยทางวัด ที่ชะลึงสนิทกันบันไดก็สร้างครับตัดทิ้งไปเลยบอกง่ายๆครับผมอ่า ผมเป็นคน สั่นเนาะครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ คันได้เราไปโฆษณาของอื่นปัจจุบันใจครับบ่โอนมาให้ซื้อน้ำมูกน้ำมันครับผมจะตัดทิ้งเลยครับ ผมไม่ได้อ่อนซ่อนบอกง่ายๆครับอาจารย์ว่าได้อ่อนซ่อนผู้ใด นี่นะครับบอกตรงๆครับ นี่เบิ่งครับบาทสอบประจัดคัดก็ผ่านกันครับบาท ก็รู้ว่าวัดอาจารย์ไม่มีน้ำมันขาดน้ำมันครับ ก็ยังทำได้นะครับเนาะ ครับชอบก็จัดการก็ผ่านกันครับ เป็นวันที่ สิบห้าทับสิบทับหกแปด สิบห้าทับสิบทับหกแปดครับฮานอยทั่วไปเฉพาะกิจกาชาดปกติ วี ไอ พี ครับ เดี๋ยวนี้ทางวัดเราก็ต้องการ อย่างเดียวแล้วครับต้องการน้ำมันโซล่าครับ เครื่องปั่นไฟครับ น้ำมันตัดหญ้าครับต้อนรับ ผ้าป่าครับผม มาดูแนวทางรัฐบาลไทยครับหกสองสองหกนี่ครับ อาจารย์ฝันว่าพระอยู่วัดหลายมาวัดหลายหลายครับอย่าลืมนะครับสองหกสองห้า ก็มีครับ นี่ครับสองหกครับ อาจารย์ฝันว่า โอ้ยพระมาวัดหลายคืออย่างนี้ครับ นี่นะครับ ฝันเมื่อคืนนี่ครับโอ้ยพระมาติดวัดเลยครับ อ่าก็จะมีบุญพระป่านี่บ่พระพระพระบนดังสิมาหลายครับผม ทางวัดสิมีบุญพระป่าบัดนี้มาเฮ็ดบุญพระป่านำนี่บ่ครับ เออ เออเพิ่นมาเฮ็ดบุญพระป่าเฮานี่บ่ครับ คือส่งหลายๆครับ สิบหกทับสิบทับหกแปดครับ อ่าบ้านเลขที่สองหกสองหกครับ วัดดงนาเพลินครับอยู่ในนี้ก็มีสองหกครับอ่าบ่ได้เขียนลงแต่สองห้าบ่ได้เขียนลงครับมักจัดเลยครับฝันว่าโยมแม่ เอา จานมาถวายครับเอาจานมาถวาย แต่ มี ตัวเลขครับอยู่ที่จานสองห้าสองห้า โยมแม่เน้นล่างครับโยมแม่เน้นล่างให้ครับผม เออตะกี้เพิ่นก็ เป็นโยมแม่บัวฝันแม่นฮื้อกันนะครับอืม เพิ่นเน้นให้ล่างครับ เพื่อนเน้นให้ล่างครับเนี่ยเน้นให้ล่างครับ รัฐบาลไทยครับบวกฮานอยครับ สอง หนึ่งสองหมู่หกครับอย่าลืมครับ หกสองสองหกครับ ห้าสองสองห้าเบิ่งนะครับนะ สมแนวทางบ่เยอะครับผม อ่าชอบก็จัดคัดก็พันครับบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ ทุกคนเฮาอ่า เออนี่ครับ ช่องบางช่องครับมาเอาแนวทางกับผมไป แต่ว่าไปโฆษณาวัดอื่นไปโฆษณาหม่องอื่น แต่แนวทางอยู่นี่เอาไปถูกครับตัดทีมครับผมตัดทีมเลยสนิทกันมาไหนกระทางครับผมตัดทีมเลยผมบ่เกี่ยว อ่าก็บ่ต้องโทรมาครับช่องนั้นก็บ่ต้องโทรมาอีกครับบอกกันง่ายๆเลยครับ เออนี่นะครับเอา เออขอค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟก็บ่ได้ครับ ครับอาจารย์ถือว่าให้เลยครับ อาจารย์เป็นคนแบบนี้ครับผมเอา เบิ่งแนวเราชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันครับบาทนี้ อ่าเอาเฮามาเบิ่งนี่ครับวันที่สิบหกมันสิมีหยังอีกครับเกิดขึ้นครับ สิบหกทับสิบทับหกแปดโอ้ สิบหกทับสิบทับหกแปดครับผม อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอ้าว สองหนึ่งสองงั้งมาน้ำก้นกันอยู่ครับสิบหกทับสิบทับหก อย่างน้อยใส่กันนะเว้ยหนึ่งไหนเขียนหกสองใส่มันเลี้ยวกันนะ ขอโทษนะครับด้วยมากเอาบ่มักก็บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ เขียนสองหกตัว นี่ครับ มันมาคือกันหมดเลยครับเอา <laughs> ครับ เอานี่ครับเอา มันมาคือกันครับเลยเอาเอา บ่หลายนะครับเนาะ นี่นะครับบ่หลายครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ เออเบิ่งครับ เขียนสองหกใส่อีกครับวันที่สิบหกนี่ครับมันคือมาคือกันนะครับมันอยากมาคือกันก็เอาใส่คือกันครับ อันนี้มาหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองโอ้ครับอ้าว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ วันที่สิบหกทับสิบทับหกแปดสิบหกทับสิบทับหกแปดครับผมมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเดี๋ยวนี้กำลังเตรียมงานครับไม่ออกกำลังลงวัดครับ ลงมาไป วัดวัดทูวัดทูสลา อ่านี่นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมมาแล้วเออ นี่ครับ สิบหกทับสิบทับหกแปดครับสิบหกทับสิบทับหกแปด อ่า เออ เฉพาะกิจ ลาวสตาร์กาซาดเฉพาะกิจปกติ วี ไอ พี นอยสามัคคีนอยพัฒนาลาวสามัคคีครับผม นอย นอยพัฒนาครับผมนอยพัฒนานอยสามัคคีครับ มักน้อยได้จับใจได้เลยครับผมชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ อ่า เอาสาธุสาธุ